เลย ป๊อบเอาแกเลาะมาฝากเออเออเอออย่าให้กูได้กี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชุดชาวดอยสไตล์ธรรมชาตินะคะ อย่างแรกก็คือ วัสดุที่ใช้ในการแต่งหน้าเป็นธรรมชาติล้วนๆนะคะ แย้เอากิ่งไม้ค่ะขูดถ่านแล้วก็ทาคิ้วแบบนี้นะคะ นี่ก็คือธรรมชาตินะคะ ส่วนปากค่ะ เป็นเลือดนกพิราบนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นนกพิราบตัวผู้เท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าตัวเมียเนี่ยจะเป็นเลือดที่สีไม่เป็นที่ต้องการของสังคมนะคะอ่ะถัดมาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ แก้มที่เห็นชมพูแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาจากดอกเฟื่องฟ้านะคะ ดอกเฟื่องฟ้าแล้วก็ที่เห็นเป็น shimmer ทองทองตรงปลายจมูกค่ะ ก็คือเป็นดอกทองนั่นเองนะคะ เป็นสีทองจากดอกทองค่ะ โอเค วันนี้นะคะเนี่ยก็เลยจะมาแนะนำวิธีการล้างหน้าแบบธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ ธรรมชาติไม่ได้เป็นล้างในแม่น้ำป่าเขาลำเนาไพรนะคะ แต่ว่าเรามี ingredient จากธรรมชาตินั่นก็คือเป็นเต้นฟูยุ คล้ายๆกับฟูจิและฟูมินะคะ เป็นภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปรับประทานกัน เอ๊ะไม่ใช่ อ่ะ นี่เลยต้องบอกว่าเขาเป็น cleansing นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า clean ไม่ซิ่งก็จะขับอยู่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นค่ะสำหรับฟูยุนะคะ มี สอง ชนิดด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือ ตัวนี้จะเป็น Makeup Eye and Lip Remover คืออะไร ก็คือเป็นเป็นเอ่อ remover นะคะ ไว้ใช้สำหรับอะไรที่มันเวอร์ๆอย่างหญิงแย้นะคะ ก็คือตา คิ้ว ลิปสติก อย่างนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าส่วนผสมมันมาจากอะไร มันมีแอปเปิลแอปเปิลแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวมากๆเดี๋ยวจะใช้ให้ดู นี่คือสำลอกแอะสำลูอู้สำลีฮีอุ้ยถูกแล้ว นี่ค่ะใช้สำลีนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เขย่า ดื่มก็คือวิธีการก็คือเขย่า เอ้าเอาไม่ออกออกยังไม่ได้เปิดฝานะคะ มีฝาข้างในด้วยอย่าคิดดูสิ เปิดฝาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมใช้งานง่าย เพราะว่ารูมันใหญ่ หลังจากนั้นค่ะ นี่เลย ทิ้งไว้แบบนี้ นับหนึ่งถึงสิบ ในใจหนึ่งสองสามสี่สิบครบปุ๊บ ปาดออก ปะอันนี้ขนาดทีเดียวนะ เก๋ปะล่ะ เออ เฮ้ย ไม่แสบตาเลยค่ะคุณผู้ชมขา สะอาดหมดจด บ้าไปแล้ว ดูสำลูเอ้ยสำลี ปะนี่ใช้แค่ด้านเดียวเนี่ย นี่เราจริงๆแล้วเนี่ยเราเช็ดตาเสร็จแล้วอะเรามาเช็ดหน้าต่อได้ด้วยอะ เฮ้ยดีอะ โอ้โหมหัศจรรย์อะเมื่อกี้จะใช้อันเนี้ย อีกทีนึง แล้วคืออันนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันเป็น Aqua Cleansing Water Cucumber Hydroglycolic Extract ก็คืออะไรสารสกัดจากแตงกวาใช่ไหมเฮ้ยนี่เอาจริงนะแย้ยอมรับเลยว่าใช้ครั้งแรกแต่ช็อกมาก ตากล้องทุกคนช็อกหมดว่าเฮ้ยทำไมมันมันดีว่ะเฮ้ยมันออกง่ายแล้วมันไม่ระคายเคืองไม่อะไรเลยอะเนี่ยดูความแตกต่าง ด้านนี้คือเช็ดหมดแล้วนะคะ ด้านขวาเนี่ยเฮ้ยมันสะอาดอะสะอาดแบบไม่น่าเชื่อเลยอะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงสำหรับด้านที่ด้านที่เราเช็ดไปแล้วนะนี่สำลีใหม่นะ ลองใช้แบบ aqua บ้างมันสะอาดมากแล้วมันไม่ไม่ระคายเคืองไม่แสบผิวไม่อะไรเลยอะ ดีอะ สำลีสีขาวเลย สะอาดว่ะสะอาดหมดจดเลย เฮ้ยจริงๆก็ออกนะใช้นี่ตัวเดียวก็ออกเหมือนกันนะ อืมแต่เมื่อกี้เนี้ยใช้ตัวเนี้ย makeup remover อะมาสคาร่าเกลี้ยงเลยอะ เฮ้ยค่ะมันเลิศ ราคาเท่าไหร่อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ ส่วนตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบไม่แพงไม่แพงเลยดีมากแล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งว่าใครใช้ครีมกันแดดนะผู้ชมผู้ชายพวกนี้นะต้องล้างด้วย cleansing เสมอยังไงหน้าเราก็ต้องโดนสำลีจริงๆเพราะถ้าไม่โดนมันอุดตันดูเรื่องหาซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวขึ้นให้โอเคปะเออเฮ้ยมันดีอะ บอกได้เลยว่ามันดีมากจริงๆงั้นวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ช็อกอยู่